สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดกันเรื่องของอะโวคาโดค่ะ ซึ่งอะโวคาโดนะคะก็มีลูกค้าหลายๆท่านถามมาเยอะมากเลยค่ะว่าโรคไตระยะ สาม บี ถึง ห้า สามารถทานอะโวคาโดได้ไหม จริงๆนะคะอะโวคาโดนะคะจัดเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง มีโปรตีนสูงค่ะ ซึ่งอะโวคาโด หนึ่งร้อย กรัมนะคะ มีโพแทสเซียมสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบห้า มิลลิกรัมเลยค่ะ การทานอะโวคาโดนะคะในผู้ป่วยไตเราอาจจะต้องดูจากค่าโพแทสเซียมในเลือดค่ะ จากผลเลือดที่คุณหมอตรวจแล้วก็ให้เราดูที่โรงพยาบาล หรือผลเลือดที่เราไปเจาะตามแลบนั่นแหละค่ะ ถ้าโพแทสเซียมของเรานะคะอยู่ในระดับปกติ ซึ่งค่าโพแทสเซียมนะคะปกติจะอยู่ที่ สามจุดห้า ถึง ห้า ไม่เกินนี้ค่ะ ซึ่งหากมีภาวะโพแทสเซียมในเลือดต่ำ ต่ำกว่า สามจุดห้า ก็ยังพอที่จะทานอะโวคาโดได้บ้างค่ะ แต่อาจจะต้องจำกัดปริมาณค่ะ ก็คือประมาณครึ่งซี่ เพื่อที่เราจะได้ปรับสมดุลโพแทสเซียมในร่างกายของเราให้อยู่ในระดับปกติค่ะ ถ้าหากโพแทสเซียมของเรานะคะ อยู่ในระดับปกติอยู่แล้วก็คือ สามจุดห้า ถึง ห้า ก็ยังพอทานได้ แต่ต้องจำกัดปริมาณเหมือนเดิมค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชิ้นพอดีคำต่อสัปดาห์ค่ะ อันนี้ก็พอทานได้อยู่ แต่ถ้าใครนะคะมีภาวะโพแทสเซียมที่มากกว่า ห้า ไปแล้ว จะไม่แนะนำให้ทานอะโวคาโดเลยค่ะ เพราะว่าถ้าโพแทสเซียมไปสะสมอยู่ในร่างกายที่มากเกินไป ก็จะมีผลต่อการทำงานของหัวใจเราได้ค่ะ ไตเราก็จะทำงานหนักด้วยค่ะ ซึ่งก็อาจจะมีเรื่องของอาการใจสั่นเหนื่อยตามมาได้ ซึ่งถ้าใครมีอาการแบบนี้อยู่แล้วนะคะ อาจจะทำให้อาการแย่ลงได้ค่ะ ดังนั้นไม่ควรที่จะทานอะโวคาโดโดยเด็ดขาดค่ะ ใครที่มีภาวะโพแทสเซียมสูงอยู่แล้วเลี่ยงที่จะไม่ทานเลยจะดีกว่าค่ะ หรือถ้าอยากทานก็สามารถที่จะทานได้ แต่ต้องจำกัดปริมาณแล้วก็ดูจากค่าผลเลือดเราเป็นหลักนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการความรู้ดีๆและมีประโยชน์อย่างนี้ในการดูแลตัวเองก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ